ลำดับที่ 5 สำนักงานกศน.อำเภอโนนสัง ลำดับที่ 8 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่น ลำดับที่ 9 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัว คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดหนองบัวลำพู นางวัฒนพันธ์ชัยสิทธิ์อุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 5 นางสาวสิริ หนองบัวลำพู ลำดับที่ 11 นางณัชยา โทแก้วหนองบัวลำพู ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ครับจากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธีการ มอบประกาศนียบัตรด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่สถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านการ คัดเลือก
ก็มีหนังสือไปถึงสามีนะครับ แรกๆสามีก็ไม่มานะครับเมียนะครับทุบตีเมีย ส่วนเมียเนี่ย ก็ไปมีสามีใหม่ นะครับ แกไปมีสามีใหม่ก่อนที่แกจะถูกซ้อมนะครับ ซึ่งนะครับก็ไม่รู้ทำไงนะครับ ถ้าจะฟ้อง
ท่านจะเดินเข้ามาข้างหลังนะครับ
เรียนเชิญนายพศิน โกมลวิทย์ผู้ว่า
รงค์ องคมนตรี กับผม นายทักษิณ โกมลวิทย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยข้าราชการ ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ต่างมีความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือ ทุนการศึกษาต่อเนื่อง สิ่งของพระราชทานแก่เด็กหญิง บุษบาบันอุดมชาลี และทุนประกอบอาชีพ สิ่งของพระราชทานแก่นายทวี ป้องเรือราษฎรอำเภอโนนสัง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านอำพลเสนางณรงค์องคมนตรี มาเป็นประธานพิธี มอบความช่วยเหลือพระราชทานในวันนี้ นานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร จะได้น้อม นำกระแส มอบให้แก่ราษฎร ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานผู้ตรวจ การแก่ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งครับ
หนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมในพิธี ทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอกล่าวขออภัยนะครับที่คณะเดินทางมาถึงก็จาก เวลาที่กำหนดไว้ห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงทั้งนี้เนื่องจาก มีปัญหานิดหน่อยที่สนามบินที่กรุงเทพนะครับที่ดอนเมืองเราไม่สามารถจะขึ้นได้ทันทีนะครับต้องจอดรออยู่ที่สนามบิน เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุอะไรนะครับแต่ที่กรุงเทพเนี่ยนะก็ผมคิดว่าคงเหมือนที่ หนองบัวลำภู เหมือนที่โนนสังนี่นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นเวลาเกือบเดือนกว่าๆเนี่ยเราอยู่ด้วยความแห้งแล้งและร้อนผมเองก็ไม่เคย มีอากาศร้อนมากและแรงมากเหมือนปีนี้นะครับในกรุงเทพก็ใช้คงแบบเดียวกับที่นี่นะครับที่โนนสัง แล้วก็ ขณะเดียวกัน เมื่อวานก็ฝนตกหนักมากมากที่สุดนะครับขนาดรถวิ่งบนทางถนนยังเกือบจะมองไม่เห็นทาง ครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยขจัดทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวงในดวงใจของปวงราษฎร์ให้สิ้น มาลายไป โดยดูแลเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือมิได้ขาด ซึ่งน้ำพระราชฤทัยดังกล่าวดุจดังน้ำทิพย์ที่ชโลมจิตใจของเรา อาณาประชาราษฎร์ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความจงรักภักดีเพื่อน้อมนำแนวทางตามพระราชดำริของพระองค์ท่านมาปฏิบัติและเป็นแบบอย่าง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวเด็กหญิงบุษบาพันธ์ อุดม ชาลีและนายทวีก้องเรือราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตและเกิดความยั่งยืนพร้อมนี้ที่การจะนำสิ่งของพระราชทาน มามอบเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลายบังเกิดประโยชน์แก่ราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูสมดังพระราชปณิธานสืบไป ขอขอบคุณครับ
และมอบทุนประกอบอาชีพสิ่งของพระราชทานแก่นายทวีป้องเรือครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู นางสมสุขมีวุฒิสม ผู้แพทย์พรชัยสิมโรจน์ผู้แทนโรงพยาบาลรามาธิบดี นายแพทย์สราวุธสันตินันตรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูมอบถุงพระราชทานแก่ราษฎรผู้สูงอายุ ในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูในวันนี้ของพระราชทานนั้นได้ใช้อย่าง รู้ค่าและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งของพระราชทานนั้นนะครับจะมี ด้วยกันเป็นผ้าห่มผ้าขนหนูแป้งสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันขอให้พี่น้องชาวโนนสังของเราทุกคนนะครับที่เข้ามารับถุงพระราชทานรับสิ่งของพระราชทานนั้นนะครับจงได้ รับของพระราชทานแล้วก็วางไว้ในที่ที่เหมาะสมในที่อันควรนะครับดังที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วในที่ที่เหมาะสมในที่ที่อันควรนั้นนะครับก็คือเช่นเหนือริมเตียงนอนนะครับในห้องนอนหรือว่าบนหิ้งพระหรือว่าในที่ที่เหมาะสมอื่นนะครับโดยสิ่งของพระราชทานนั้นสิ่งของใดที่พี่น้องรับพระราชทานไปแล้วรับมอบไปแล้วนะครับก็ขอในฐานะพระสงฆ์นิกรหรือพระสงฆ์นิกรในพระองค์ท่านในวันนี้ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับซึ่งเมื่อครั้งหนึ่งวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2519 นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเดินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง นะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ จากภูพานราชนิเวศนะครับไปทรงกราบนมัสการเป็นลูกเสือชาวบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครั้งเสด็จพระราชดำเนินถึงค่ายเสรีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการวิธีการยื่นเรื่องร้องเรียนและสิทธิของตนเองตามผ้าห่มผ้าขนหนูแป้งสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำตาลเกลือไอก็ขอให้ รักษานะครับเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมในที่ที่ควรนะครับไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะวางไว้ใกล้ๆกับสิ่งปฏิกูลส่วนพี่น้องที่ รับถุงพระราชทานไปแล้วนะครับมี ป้ายติดที่หน้าอกของท่านนะครับมีลำดับหมายเลขนะครับลำดับหมายเลขนั้นนะครับแล้วก็ลำดับชื่อนั้นนะครับท่านก็เก็บไว้นะครับเพื่อเอา ลำดับที่ 1 นายพระสิงห์ โกมลวิทย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู 2จำนวน 10 หน่วยงานดังต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 เทศบาลตำบลโนนสัง และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ลำดับต่อไปเป็นการมอบหนังสือที่ระลึก คลังจังหวัดหนองบัวลำภู นางวัฒนพันธ์ชัยสิทธิ์อุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภู นางสาวสิริยาพรรุ่งสุขสถิติจังหวัดหนองบัวลำภู นางขนิษฐาโกวิทยากร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ลำดับที่ 6 นางมาลัยออนหิรัญยรัตน์แรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ลำดับที่ 7 นายบุญกร เจิญเพลินบุญ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอโนนสัง ลำดับที่ 8 นายสฤษดิ์ สายโสมพล ปลัดจังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 9 นายปานทอง สระภูพันธ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 10 นางณัฐยา โพแก้ว ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 11 นายชีพ น้องเสียน ขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 12 นายรัฐอิสลา องค์วง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 ลำดับที่ 13 นายทองปานยอดคีรี ผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพู นายโชคอนันต์ พหล รองประธานหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำพู และลำดับที่ 16 นายอภิชาติ ศรีทอ ผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาโนนสัง เรียนเชิญ ทรงพระเจริญ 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 วันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาพลเสนาณรงค์องคมนตรีนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานการคัดเลือกของสำนักงานตรวจการแผ่นดินต่อไปนะครับ
ตรวจรักษาโรคทั่วไปนะคะ แล้วก็ มี
สำนักงานนะครับที่ นะครับ
คุณสมจิตคุณทรัพย์ค่ะ คุณสมจิต อาทิยะ ค่ะหมายเลข 49 คุณพันหมอ บ้านอยู่ไหน นะคะ
ใคร ประสงค์ที่จะใช้บริการเรื่องหมอนะครับไป หาหมอนะครับตอนนี้นะครับไปยัง สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับมีปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับก็ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการร้องทุกข์นะครับร้องเรียนนะครับไปที่นั่นนะครับแต่หากว่าประสงค์ที่จะไปร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับก็ไปที่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เพื่อเป็นธุระเป็นภาระนะครับในการรับของนะครับเป็นข้าวสารตรงนั้นนะครับ มาให้
ต่อมาจากสวนจิต ความจริงต้นจริงเนี่ยอยู่เรื่องธุรกิจ ต้นสักเนี่ยอายุ100,000 กว่าปีเนี่ยต้นนี้สัก
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าให้หายด้วยนะครับ
ผมมาปลูกต้นที่บางเขน
พอ คุณพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านที่หน้าห้องสมุดอาคาร4นะครับอาคารที่กำลังสร้างใหม่ต่อเติมนั่นนะครับทางโน้น
14 ปีแล้ว
เอาบัตรไปแลกข้าวได้เลยนะครับจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแลกให้ก็ได้หรือจะแลกเองก็ได้นะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลย นะครับเชิญเลยนะครับมีลูกมีหลานก็นำลูกนำหลานมาเอาบัตรไปแลกข้าวด้านหลังเลยนะครับคุณมีหน่วยบริการเรื่องมอบข้าวให้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เดิมนั่นพันกว่าปีอยู่
ถ้าเป็นลูกให้ยกขอบได้เป็นถ่ายรูป
ช่วยเหลือทางกฎหมาย แล้วรุนแรงไหมไม่รุนแรงนะกลับไป ต้องรีบกลับนะ
รุนแรงนะ
ถ้าทำไม่รุนแรงหน่อยนะ แรงกันเหรอ
พูดให้มันได้ บ้านปอมเป็นพูด
ช่วยนะครับก็สมัยที่อาจารย์เรียนบางเขนเกษตรศาสตร์ใหม่ๆ ไม่มีผู้หญิงมีผู้ชายเพราะนั้นนะ ถ้าผิดอะไรเขาก็จับโยนน้ำนะ ใครกินเหล้าไม่เป็นเขาก็